เรื่องนี้คือเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในสังคม
อีน่า อีน่า
จ้าจ้าจ้า มาแล้วจ้า
แกทำกับข้าวอะไรของแกวะรสชาติหมาไม่แดกเลย
ขอโทษจ้างั้นเดี๋ยวฉันไปทำให้ใหม่นะจ๊ะ
ขอโทษขอโทษขอโทษ แกนี่มันไม่ได้เรื่องสักอย่างเลย ทำงานกลับมาเหนื่อยๆแทนที่จะกินข้าวอร่อยอร่อยกลับต้องมาเหนื่อยแม่งโง่แกอีกเหนื่อย
อย่าทำอะไรฉันเลยนะจ๊ะฉันกลัวแล้วจ้ะ
เมียโง่ ตกโต๊ะไปหาโง่ อีน่า มึงจะหอบเสื้อผ้าไปไหน มึงจะหนีกูเหรอ
โอ๊ย
มึงหนีกูไปไหนไม่ได้
ปล่อยฉันฉันไม่ทนกับแกแล้วไอ้สารเลว
มึงด่ากูเหรอ
พี่นาพี่นาเข้าบ้านหนูหมด
นี่เอานี่ไปเลยข้าวตาไร่ชาวนา
มึงหนีกูเหรอ อีดา อีดา
ปอปอปอช่วยพี่ด้วยปอ ปอ ปอ
พี่นาเกิดอะไรขึ้นทำไมหน้าพี่ช้ำไปหมดเลย
ไอ้คอมไอ้คอมมาทำร้ายร่างกายพี่อะปอปอต้องช่วยพี่นะพี่ไม่ไหวแล้วอะ
งั้นพี่เข้ามาในบ้านก่อน
มานี่อีเฮ้
โอ๊ย
ไอ้
ปอปอปอ
พี่นา
ปล่อยฉันปล่อยฉัน
มึงจะไปไหนไอ้
โอ๊ย
มึงหนีใช่ไหม กลับบ้านไหม
ไม่ฉันไม่กลับกับแก
มึงไม่กลับบ้านใช่ไหม
เฮ้ยคุณ ใจเย็นก่อน มีอะไรค่อยๆคุยกัน
แล้วมึงมาเสือกอะไรด้วยวะ นี่มันเรื่องผัวเมีย
ผมก็ไม่ได้อยากเสือกหรอก แต่คุณหยุดตีแฟนผมก่อนได้ไหม เดี๋ยวเขาก็ตายหรอก
กูบอกว่าอย่าเสือกไง เมียกู กูจะทำอะไรก็ได้
นี่คุณ แต่ที่คุณทำเนี่ยมันเกินไปนะ คุณไปทำร้ายเมียคุณทำไม
แล้วมึงมาเสือกอะไรด้วยวะ มึงอยากโดนเหรอ มึงมาตัวตัวกูปะ อย่าเก่งกับปากไอ้ตุ๊ด
เก่งอะไรกับผู้หญิงอะ ลูกผู้ชายก็ไม่ทำร้ายผู้หญิงหรอก
ปากเก่งนักนะมึง
เก่งนักใช่ไหม เก่งแต่กับผู้หญิงใช่ไหม ลูกผู้ชายไม่ทำร้ายผู้หญิงหรอก จำไว้ ไอ้หน้าตัวเมีย ฮัลโหลครับคุณตำรวจ มีเหตุผัวทำร้ายร่างกายเมียครับ อยู่หมู่บ้านการกนก บ้านเลขที่ 89 ครับ ครับ
หนูต้องขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะที่ช่วยหนู ไม่งั้นหนูอาจจะโดนไอ้สัตว์นรกนั่นฆ่าตายไปแล้วก็ได้ค่ะ แล้วพี่เป็นอะไรไหมคะ เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
พี่ไม่เป็นอะไรครับ พี่ทนเห็นผู้ชายทำร้ายผู้หญิงไม่ได้หรอก ปอ ปอรีบพาน้องเข้าไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะ ไปตรวจร่างกาย แล้วก็เอาใบตรวจร่างกายเนี่ยไปแจ้งความ เดี๋ยวพี่จะต้องไปโรงพักก่อน ไปจ่ายค่าปรับที่กระทืบไอ้เวรนั่นน่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะพี่โอ๊ต
หนูต้องขอโทษพี่ด้วยนะคะ พี่ต้องมาเดือดร้อนเพราะหนูแท้ๆเลย
ไม่เป็นไรครับ เรื่องความรุนแรงในครอบครัวเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องเล็ก และไม่ใช่เรื่องส่วนตัวของใคร ทุกคนในสังคม ควรให้การช่วยเหลือผู้ถูกกระทำ น้องรีบไปหาหมอเถอะ
ป่าพี่นาย ค่อยๆเดินนะพี่นาย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ค่อยๆเดินนะ
ความรุนแรงในครอบครัวไม่ใช่เรื่องเล็ก และไม่ใช่เรื่องส่วนตัว ทุกคนในสังคม มีหน้าที่ช่วยเหลือผู้ถูกกระทำ
แม่
สวัสดีค่ะพี่โอ๊ต
นี่ตาโอ๊ต แกช่วยพาหนูนาเนี่ยเขาไปกินข้าวไปช้อปปิ้งหน่อยสิ
แม่ครับ แต่ผมยังมีงานที่ต้องทำอีกตั้งเยอะแยะนะครับแม่
แกก็มีลูกน้องก็ให้เขาทำสิ
แต่แม่ครับ
ไม่มีแต่ หนูนาเนี่ยเป็นว่าที่ภรรยาของแก แกก็ต้องดูแลเขาอย่างดีสิ
แม่ครับ ผมบอกแม่แล้วใช่ไหมครับ ว่าผมไม่อยากแต่งงานกับหนูนา ผมบอกแม่ตั้งกี่ครั้งแล้วว่าผมมีแฟนแล้ว
แกจะเอาหญิงแม่ค้าจนๆนั่นมาเป็นสะใภ้แม่งั้นเหรอ ไม่มีทางหรอกนะ
แล้วเจนเขาไม่ดีตรงไหนล่ะครับแม่ เจนเขาก็เป็นคนดี เขาก็เป็นคนขยันทำมาหากิน แม่จะรังเกียจอะไรเขานักหนา
ได้ ถ้าแกเห็นอีนางแม่ค้าจนๆนั้นดีกว่าแม่แล้วก็ แกก็ตัดขาดจากฉันไปเลย แล้วฉันจะตัดแกออกจากกองมรดกทั้งหมดด้วย
อะไรนะคะคุณแม่ คุณแม่จะตัดพี่โอ๊ตออกจากกองมรดกเหรอคะ
ใช่ ฉันจะคอยดู ว่าถ้าแกเหลือแต่ตัวน่ะมันจะอยากเอาแกอยู่ไหม
ได้ครับแม่ ถ้าแม่ต้องการแบบนั้น ผมก็ยินดีที่จะออกไปแต่ตัวแม่ ผมคืนของให้แม่ทั้งหมดแล้วนะครับ ลาก่อนครับแม่
เออ แกไปเลยนะ แล้วไม่ต้องกลับมาให้ฉันเห็นหน้าอีก
แม่ คะ หนูขอไม่แต่งงานกับพี่โอ๊ตแล้วนะคะ
ทำไมล่ะลูก
คนที่เหลือแต่ตัวแบบนั้น ใครเขาจะเอา หนูไม่เอาด้วยหรอก หนูลาแล้วนะคะ
เดี๋ยวก่อนสิหนูนะ ตาโอ๊ตนะตาโอ๊ต
ขนมปังไหมคะ ชิ้นละ10 บาท10 บาทค่ะ ขนมปังอร่อยนะคะ ขนมปังไหมคะ สวัสดีค่ะ รับขนมปังไหมคะ
ชิ้นเท่าไหร่ครับ
ชิ้นละ10 บาทค่ะ รับกี่ชิ้นดีคะ
เดี๋ยวขอถุงหน่อย
ได้ค่ะ ทั้งหมด80 บาทค่ะพี่
ครับไม่ต้องทอนนะ
ขอบคุณมากนะคะ ขนมปังไหมคะ ชิ้นละ10 บาท10 บาทค่ะ ขนมปังอร่อยค่ะ
เจน พี่ขอขนมชิ้นหนึ่งนะ
ทำไมพี่โอ๊ตถึงมาสภาพแบบนี้ล่ะคะ
แม่พี่บังคับให้พี่แต่งงานกับผู้หญิงที่พี่ไม่ได้รักอะ แล้วพี่ไม่ยอม แม่พี่เขาก็เลย ตัดขาดจากพี่ แล้วก็ตัดพี่ออกจากกองมรดก ตอนนี้พี่ไม่เหลืออะไรแล้วนะเจน
ใครบอกพี่โอ๊ตไม่เหลืออะไรล่ะคะ พี่โอ๊ตยังเหลือเจนอยู่นะ
เจนไม่รังเกียจพี่เหรอ ที่พี่ไม่เหลืออะไร ที่พี่เหลือแต่ตัว
เจนจะรังเกียจคนที่เจนรักได้ยังไงล่ะคะ วันนี้พี่ไม่มีอะไร เราช่วยกันทำ ช่วยกันหาได้ไหมคะ
ขอบคุณมากนะเจน
เจนก็ขอบคุณพี่เหมือนกัน ที่พี่ซื่อสัตย์กับเจน จนตัวเองต้องเดือดร้อน จนตัวเองไม่เหลืออะไร
ขนมปังไหมครับ ขนมปังชิ้นละ10 บาทครับ ขนมปังอร่อยอร่อยเลยครับ ขนมปังไหมครับพี่ ชิ้นละ10 บาทครับ รับกี่ชิ้นดีครับพี่
ชิ้นเท่าไหร่เหรอครับ
ชิ้นละ10 บาทครับ
งั้นผมเอาอย่างละสองชิ้นก็ได้ครับ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ อย่างละสองชิ้นนะครับ อร่อยมากเลยพี่ทำสดๆร้อนๆเลยครับ ใหม่ทุกวัน ชิ้นละ10 บาททั้งหมดก็ 120 บาทครับพี่ เงินทอนเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ นี่ครับ ขอบคุณมากนะครับที่วันหลังแวะมาอุดหนุนใหม่นะครับ ขนมปังไหมครับ ขนมปังชิ้นละ10 บาทครับ อร่อยอร่อยครับ
เหนื่อยไหมคะ
น้ำอ่ะ ร้อนปะ แม่
สวัสดีค่ะแม่
จะกลับบ้านได้เมื่อไหร่ตาโอ๊ต
ผมจะยอมกลับบ้าน ก็ต่อเมื่อแม่ยอมแพ้ผม
ฉันยอมแพ้ก็ได้
ยอมแพ้อะไรเหรอคะ
นี่ตาโอ๊ตแกจะเอาแม่ค้าข้างถนนมาเป็นลูกสะใภ้แม่เหรอ แกคิดว่ามันรักแกจริงเหรอ ฉันว่ามันหวังรวยทางลัดมาเกาะแกกินมากกว่านะ
แม่ครับ เจนไม่ใช่คนแบบนั้นแน่นอนครับแม่ ผมมั่นใจ
ได้ ถ้าแกมั่นใจ ฉันจะพิสูจน์ให้เห็นว่า ถ้ามันรักแกจริง ไม่ได้หวังที่เงินของแก ฉันจะยอมให้แกแต่งงานกับมัน แต่ถ้าไม่ใช่แล้วก็ แกต้องแต่งงานกับหนูนาโดยทันที
ได้ครับแม่ ผมรับคำท้าครับ
ได้ เจนนี่ แม่ต้องขอโทษด้วยนะ ที่แม่ดูหนูผิดไปอ่ะ แม่แค่เป็นห่วงตาโอ๊ตอยากให้เจอคนที่ดีๆและคู่ควรน่ะ
ไม่เป็นไรค่ะแม่ หนูเข้าใจค่ะ
ตอนนี้แม่รู้แล้วล่ะว่าใครที่ดีและเหมาะสมกับตาโอ๊ตที่สุด
แสดงว่า แม่ยอมให้ผมแต่งงานกับเจนแล้วใช่ไหมครับ
ก็ใช่นะสิ ในเมื่อแกเจอคนที่ดีๆ คนที่รักแกจริงๆ คนที่รักแกด้วยหัวใจ ไม่ใช่เงินทอง แล้วคนแบบเนี้ยแม่จะปล่อยให้ออกจากชีวิตแกได้ยังไงล่ะ
ขอบคุณนะครับแม่
ขอบคุณมากนะคะแม่
เฮ้ยพี่ไก่ พี่ไก่ดูโต๊ะนั้นดิ โคตรสวยโคตรแจ่มเลยว่ะ พี่ไปกับผมป่ะ
ไม่อ่ะ พี่ว่า ไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะ เออเอ้ยนี่ขุน ไม่ใช่ว่าคุณจะทำนิสัยแบบเดิมนะ อย่านะขุน
โหพี่ทำไมพี่ปอดแหงวะ พี่ก็รู้ว่าคนโสดหน้าตาดีอย่างผมเนี่ยมาเที่ยวในที่แบบนี้เพื่ออะไร ได้ฟรี มีตังค์ใช้
ขุนอย่าเลยมันไม่ดี
โหพี่ ให้ผมมองหน้าพี่ทั้งคืนเนี่ยผมก็ไม่ต้องกินหรอกเนี่ยมองหน้าพี่เฉยๆผมก็เมาแล้ว ไปหาความสุขใส่ตัวดีกว่า สวัสดีครับคนสวย ไม่ทราบว่าผมขอร่วมโต๊ะด้วยได้ไหมครับ นี่ว่าผมมาคนเดียวอะไม่มีเพื่อนคุยเลย
ได้สิคะ แต่ว่า ต้องช่วยจ่ายด้วยนะ ห้ามหลอกกินฟรีล่ะ
สบายมากเลยครับเอาเป็นว่าไวน์สองขวดเนี้ย ผมเลี้ยงเองแล้วก็เดี๋ยวเปิดไวน์ขวดใหม่ให้ด้วย
สุดยอดเลยค่ะสุดหล่อ Welcome drink ค่ะ Welcome drink
มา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 
อ่ะคุณครับ ไม่ทราบว่าผมขอนั่งตรงนี้ได้ไหมครับ
ชะนีกลับมาหากูนี่มาเร็ว
ค่ะ
หวังชีวิตคู่เขาเนี่ย
ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรครับผมชื่อคุณนะครับ
ซีค่ะ
เชิญนั่งนะครับ
<laughs>
อืมเกิดที่ไหนล่ะครับ
ที่โรงพยาบาลนะคะ
อ๋อเป็นคนที่นี่ป่ะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ย มึงกินเหมือนพรุ่งนี้มึงจะไม่ได้กินอ่ะ เฮ้ยดอก
น้องแล้วคนชื่อซีไปไหนอ่ะ
เขากลับบ้านกับผัวแล้วค่ะพี่
นี่พี่ก็เสียเงินฟรีอะดิ
อุ้ย งานเข้าพี่เมนหนูมาฝากเพื่อนหนูแป๊บนึงนะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่ง เอาวะ แกขัดก็ยังดี ยี่ใครโทรมาวะ
ฮัลโหล คุณอยู่ไหน
พี่ไก่นี่พี่ยังไม่กลับอีกเหรอปกติพี่คออ่อนจะตายอ่ะแล้วทำไมพี่อยู่ถึงจนร้านเลิกเลยเนี่ย
พี่ก็เป็นห่วงคุณไงพี่รู้ว่าคุณเมาแล้วคุณเป็นยังไง เนี่ยพี่รอคุณกลับบ้านนะ
ผมโตแล้วนะพี่ผมไม่ใช่เด็กๆแล้วนะ ผมกลับบ้านเองได้
แล้วคุณพาน้องเขาไปไหน
มันก็เรื่องของผมนะพี่พี่อย่ายุ่งดีกว่า
คุณมันไม่ดีนะอย่าทำแบบนั้นเลยเขามีพ่อแม่เนี่ยคุณไปทำกับลูกเขานั้นไม่ได้นะ
พี่ต่างคนต่างยอมอ่ะ ผมก็ไม่ผิดเขาก็ไม่ผิดมันไม่มีใครผิดซะหน่อยอ่ะ
คุณมันไม่ดีอ่ะ ฮัลโหล
ขาดว่ะ โอ้ย นี่คนสวย ยังไม่ตื่นอีกเหรอคะ ถ้างั้นเนี่ย เรามาหาอะไรสนุกสนุกทำกันอีกรอบดีกว่าไหม โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยตำรวจมาได้ไงเนี่ย
แกถูกจับแล้ว ข้อหากักขังและหน่วงเหนี่ยว
คุณล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ยพูดบ้าอะไรของคุณอะ
ออกมาได้ ไอ้นี่ใช่ไหม ที่มันจะข่มขืนเราและกักขังหน่วงเหนี่ยวเราไว้เมื่อคืนนี้
ใช่ค่ะ
ใช่บ้าอะไรล่ะเขายอมผมเองอะ ไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อย
ไม่ได้ทำผิดงั้นไปคุยกันที่โรงพัก
ไม่ไปครับ ผมไม่ไปครับผมผิดไปแล้วครับ อย่าทำอะไรผมเลยนะครับ ช่วยผมด้วยนะครับ
แกถูกปรับปานแน่ๆ
หรือว่าผม มีอยู่แค่นี้ครับ
อย่างนี้ก็คุยกันง่ายหน่อย จะไปได้ละ
เอ้าแล้วเสื้อผ้าผมหายไปไหนอะ
ฉันบอกว่าแกไปได้แล้ว
ลูกพี่เนี่ยเก่งมากเลยนะคะ วันนี้ได้มาเท่าไหร่อะ
ก็ไม่มาก หนึ่งปึกใหญ่ๆ
นี่ ตอนมันหลับฉันขโมยมาได้สร้อยทองเส้นหนึ่ง ยังมีนาฬิกาเรือนหนึ่ง นี่ เงินอีกปึกหนึ่ง
ลูกพี่เนี่ยฉลาดมากเลยนะคะฉันว่าไอ้นั่นน่ะคงจะแต่งงาน
ทำยอดทะลุเป้าขนาดนี้อย่างนี้มันต้องฉลอง
ป่ะ อย่าลืมโทรหาอีนัตตี้ด้วย
ฮัลโหลพี่ไก่ ขอโทษนะครับที่ผมไม่ฟังพี่ ผมน่าจะฟังพี่ตั้งแต่แรกไม่งั้นผมคงไม่เป็นแบบนี้หรอก
ไหน ลองเล่าให้พี่ฟังสิ
ผมเกือบโดนจับข้อหากระทำชำเราและกักขังหน่วงเหนี่ยวอะพี่ ผมเข็ดแล้วครับ พี่ช่วยมารับผมหน่อยนะเดี๋ยวผมส่ง location ให้